สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราห่างหายเกมนี้ไปนานนะครับ ก็วันนี้ที่เรากลับมาเพราะว่าแพ็ค DLC Roger ได้ทำการให้เราจัดจำหน่ายไปแล้วมาวันนี้เรามาเล่นแพ็ค DLC Roger กันดีกว่านะผมนะก็ บอกเลยว่าไปลองเล่นเส้นทางสู่โจรสลัดมาละก็ ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเลยเพราะว่าเลเวลเนี่ย มันใช้เห็นไหมเห็นหนังสือทางขวาไหมครับมันใช้เลเวลแต่ละอันแต่ละด่านเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะครับ แล้วทำให้แบบว่าเนี่ยด่านสุดท้ายเนี่ยเจ้าแห่งโจรสลัดที่แท้จริงเนี่ยนะ ยากมากนะครับ ต่อให้คุณเลเวลผมยังไม่ถึงไงครับเพราะว่า soul ที่ได้จากแต่ละด่านไม่ได้อัพแผนที่เดินทะเลวิญญาณไงก็ไม่เป็นไรนะครับมาวันนี้เรามาเล่นปกติก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยววันนี้เราขอเล่นนี่ก่อนแล้วกันผมอยากเล่นตัวนี้มานานมากนี่ กำปั้นแห่งความรักหรือการ์ปวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ ดูเลยดีกว่า มาครับ ตอนนี้อยู่ด่านโฮเค้กนะครับก็อัพตันหมดแล้วนะครับส่วนทะเลวิญญาณก็เนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ย แผนที่สี่ แผนที่เดินแผนที่เดินเรืออันที่3เนี่ยมาแล้วเนาะก็ ยังปล่อยว่างเหมือนเดิม <laughs> ผมคือขี้เกียจไปไล่อัพเพราะว่ามันคือทั้งหมดเนี่ยมันจะตันเวลที่30นะครับแต่เอาแค่22พอแล้วกันนะครับโอเค ทักษะถ้าไม่ตายตามนี้ทักษะตามนี้แล้วก็เพลงก็ เอาเป็น อะไรเดีย ศึกต่อสู้นะครับไป ดูดีกว่าเรามาดูกำปั้นแห่งความรัก มา ภาพหน่วงภาพกระตุกขออภัยล่วงหน้าเพราะว่าเกมนี้ล็อกแค่60เฟรมนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับภาพมันชัดต้องขออภัยนะครับ โอเค บอกเลยว่า จะหน่วงแต่ก็มัน มา ว่าไงบาร์กี้ อดีตลูกเรือของโรเจอร์ ระเบิด ไปแล้ว ยังไงบาร์กี้ แกจะเป็นถึงแม้แกจะเป็นลูกเรือโรเจอร์แล้วแกยังเป็น สิ่งจักรพรรดิอีกเหรอ ปรับ เดี๋ยวผ่านทางไหนน่ะ มันอยู่ไหนน่ะโอเคอยู่นี่ ปรับปรับปรับมาทำไมต่อย หมัดฮาคิ เอ้าไม่โดนโอ้โห ไม่เป็นไรไม่โดนก็ไม่เป็นไรถึงว่าว่าวไปทีนึง ปั่นเลยดูท่า1 2 3 4แม่แหลกก็รวมไปนะครับ1คือ ต่อย ตั้มโอ้โหแรงล่ะ1 2 3ฮึบ โอ้โหปาระเบิด เป็นแค่แกคนเดียวมั้งที่สามารถเขวี้ยงระเบิดได้นะครับ คนอื่นต้องใช้ลูกตุ้มปืนใหญ่ยิงนะอันนี้แม่ง การ์ปกู โยนระเบิดเลยนะ คือ skill มันจะต่างตรงที่ว่าการ์ปสามารถชาร์จพลังได้ถ้ามันติดฮาคิอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันกดอะไรให้มันชาร์จติดนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กดค้างหรือไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่มันก็เกิดของมันเองอะ โอเค ว่าไงซันจิ ฉันจะให้ กัปตันของนายมาเป็นกองทัพเรือแต่เขากลับปฏิเสธ ฉันก็เลยต้องสั่งสอน เพิ่มฮาคิหน่อย ปรับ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  กำปั้นแห่งความรัก โอ้โหโดนหรือเปล่าเนี่ย นี่ไม่โดนเลย1 2 3 4มา ลูก โอ้โหแกก็ไปเอาลูกตุ้มมาจากไหนเนี่ย ตั้มโอ้โหแรงนะครับบอกเลย ไม่ใช่อะไรมันท่ามันเท่อะการ์ปอะ นี่การ์ปสมัยตอนหนุ่มนี่ ยังห้าวนี่แข็งห้าวที่แรงมากนะครับ แต่ถ้า ตอนแก่ก็ยังห้าวได้เหมือนเดิมนะแต่ว่า แกก็จะไม่ไหวแล้วนะครับด้วยที่สภาพแกก็เริ่มแก่แล้วด้วยนะครับ แต่อย่าลืมว่ากราฟต่อให้แก่แล้วกราฟก็ยังโหดเหมือนเดิม มา ลูกตุ้ม ตั้ม มา กำปั้นแห่งความรักฮาคิ ตั้ม โอ้โหตายเลยนะครับผมโอ้เป็นไง มันจริงๆครับผมบอกเลยไม่ได้ต้องซื้อผู้ชมต้องซื้อครับเพราะว่าน่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีแพ็คที่ จะมีแพ็คอื่นมาอีกหรือเปล่าก็ยังต้องรอติดตามนะอาจจะไม่มาแล้วอาจจะไปทำภาค5เลย One Piece Pirate Warriors 5จะทำเลยก็ได้นะก็ไม่แน่ก็รอดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะประกาศทำแพ็คต่อไหมน่าคิดว่าน่าจะไม่แล้วนะครับเดานะเดา นะครับมาแพ็คก็ครบหมดแล้ว ไปจับราคาก็ ทุก3เดียวก็เหมือนกันหมดเลยแพ็ค1 2 3ก็359 บาทนะครับ แล้วก็รวมด่านเสริมมาอีก ก็ไปจับจองกันได้ครับ โอเคไปเราไป
自分の年齢も考えてくださいよ、ガープさん。
หานู่นดีกว่า ไปจัดการแชงค์ดีกว่าต้องสั่งสอนหน่อยแชงค์แกทำให้ ลูฟี่กลายเป็นโจรสลัดเพราะแกผมแดงมานี่ กำปั้นถึงความรักเปิดฮาคิปับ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 ตับปับ1 2ปั่นเลยนี่ไง ปับ กำปั้นแห่งความรัก มัดฮาคิ โอ้โห ยังไม่พอหรอกนะเอาลูกตุ้มไป นี่ไง อะไร แฮนค็อก จากพัดดีๆท้องทะเล จะมาเจอกับชายผู้ยิ่งใหญ่ ระเบิด มันเคลื่อนตรงไหนวะเนี่ย2 3 4ลูกตุ้ม เอาไป ตั้มโอ้โหมันหมดเลยมันมากเลย อะไรเนี่ยแฟรงกี้มา ประชันหุ่นยนต์กับหน่อยเป็นไงล่ะเอาฝั่งของฉันเลยนะ อ๋อแฟรงกี้กับ แฟซิต้าเนาะ คูมาล่างคูระ เป็นคูมานี่ทดลอง วะ กำปั้นหนึ่งความรักแต่ฉันไม่ต้องการหรอกนะ1 2 3 4หมดเลยห้าก็วุ่นวายระเบิดลงไปเลย ปืนยงปืนใหญ่อะไรไม่ต้องใช้นี่แหละมือใช้มือเคลื่อนอะไรก็ระเบิดได้แฟรงกี้แล้วไงมา ต่อยสักทีดิ ปัง โอ้ยตายแล้ว โอ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้เดี๋ยวผมก็ไปลอง สงสัยถ้าเล่นดาบพวกนี้น่าจะง่ายเกินไปเดี๋ยวค่อยไปเล่นดาบของโรเจอร์ดีกว่าอันนั้นน่าจะยากอีกนะครับ แต่แค่นี้ก็มันละนะครับ แค่นี้ก็มันละ มันมีโหมดใหม่มันมีด่านโคลอสเซียมหนึ่งนะผม มันก็หนุกดีแต่ว่ามันก็ท้าทายตัวเองดีนะครับ ค่อยไปรีวิวเดี๋ยวค่อยไปรีวิวทีแล้วกันนะพวกด่านที่เหลือนะครับ ค่อยไปรีวิวที มา การที่เราจะเก็บแต้มทะเลวิญญาณได้ก็ได้จากด่านที่มาแจกเยอะครับอย่างด่าน พวกตัวหลักผู้ไร้เทียมทานครับที่แท้จริงอ่ะลองเล่นดูนะครับเพราะว่ามาแจกเหรียญเยอะมากนะครับ หรือเราต้องเล่นทุกวันน่ะถ้าเกิดเราขยันนะช่วงเนี้ยเราก็ปิดเทอมเราซะด้วยใช่ไหมเราก็ต้องเล่นทุกวันอย่างเงี้ยแต่ผมคงคิดว่าไม่หรอกครับคงแค่ เล่นคร่าวๆเนาะ คงไม่เล่นทุกวันหรอกนะครับแล้วก็ เรามีโปรเจกต์อื่นๆด้วยนะ โอเค มา แล้วคุณทำอะไรเนี่ยโอเค เดี๋ยวคลิปจะจบเร็วเกินไปใช่ไหม ขอไล่ต่อยหน่อยแล้วกัน ลองท่าหน่อย โอเคโดฟลาเมโก้เป็นหัวหน้านะครับขอกำลังเสริม ตอนนี้ อ้าวเกิดตรงนี้ก็หวานหมูดิมาเลยคานุกิ มากำปั้นแห่งความรักจะสั่งสอนให้แกเอง มาอยู่กลุ่มหมวกฟางทำไมให้กลุ่มหมวกฟางทำไมลูฟี่มาอยู่กับข้าล่ะ เอาครับเลินอาหารอร่อยนะเว้ย โอเค
ちょっと自分の年齢も考えてくださいよ、ばあさん。
ปึ๊บปับ ปับอ้าว 1 2 3 4โอ้แหลกนะครับขออภัยครับบอกแล้วครับ ถึงเอฟเฟกต์จะหน่วงแต่ก็เน้นมันไว้ก่อนครับ2 3 4กำปั้นแห่งความรัก มัดฮาคิ อ้าวต่อยว่าวเลยทีนี้โอ้โหอายเขาไหมเนี่ย ปรับปรับ ปับ
その程度か。
เป็นไงล่ะมันเลยกูทีนี้ ไปครับ โอเคยึดหมด จุดละ ได้เวลาไปจากการโดฟามิงโก้กันดีกว่า
なかなか役に立つ。
ชายผู้ที่หายจากมังงะไปแล้วครับไม่มีความคืบหน้าอัปเดตเลยว่าโดฟามิงโก้นั้นไปอยู่ไหนแล้วก็อยู่ในคุกยาวเลยหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ มาไงโดฟามิงโก้ เปิดฮาคิ ระเบิดพลัง ไม่รู้การมีฮาคิราชันหรือเปล่า อาจจะมีมั้ง ระเบิด เดี๋ยวขอเคลียร์ลูกกระจอกก่อน1 2 3 4ระเบิดไปเลย1 2 3 4ปรับปรับ ปรับ เอาโซ่ไป ลูกตุ้มตำ <laughs> แม่มันแรงจริงนะคนนี้ สวมเป็น
まあ、
ฉายากราฟหมัดควายนะฮะ <laughs> ไม่ใช่
海軍大将の手にかかれば、こんなもんでしょう。
โอเคก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับ วีรบุรุษกราฟนะฮะ8 นาทีก็ได้พอดีแหละคลิปนึง นะครับโอเคประมาณนี้ โอ้เล่นมาจริงๆนะ ต้องซื้อครับแพ็คนี้ต้องซื้อจริงๆนะมันมากครับมันจริง ไม่ได้เลย